เอาเฮ้ย ฟาร์มอยู่ดีๆแม่ง การ์ดตก นะครับผม อันนี้ไม่ได้ฟาร์มอะไรนะผมมาทำ quest หลักครับผมและได้การ์ด1ใบเว้ย ดูดิ เฮ้ย อย่างเจ๋ง ทำ quest ต่อครับผม แล้ว quest ยังไม่เสร็จ แล้วผม quest ได้9ชิ้นแล้ว โอ้ตกเฉยเลย อย่างเท่ ตื่นเต้นมากเลย ผมก็เคยการ์ดตกครั้งแรกอ่ะ คือตีแบบการ์ดตกแล้วแบบตัวเองอยู่หน้าจอไง คือถ้าหากว่าเรา ยังไง เราไม่อยู่จอมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นนี่หว่า ใช่ป่าวะน่าจะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับผม เมื่อกี้ผมเปิดโอดินนะเนี่ยผม on โอดินอยู่ ผมมาทำ quest ผม quest หลักผม on โอดินเลย โอ้โห ดวงดี ได้การ์ดได้เปลี่ยนใหม่แล้วอาวุธ นะครับผมโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs> ตื่นเต้น